Hello สวัสดี อยู่ผม DJFahRenheit และนี่คือรายการ SecondzCastGaming นะครับ และนี่คือโปรเจกต์เฮียไม่ต้องพูดแล้วมั้งแบบนี้ไม่ก็มีอยู่โปรเจกต์เดียวโปรเจกต์ MINELAB นะฮะ โอเคครับ หลังจากความเดิมตอนที่แล้วนะฮะ ผมได้ไปย้อนดูคอมเมนต์ ไอ้ part 2นะประตูเลื่อนลับๆเลยเป็นปีศาจอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ก็มีคนแนะนำ request มาครับว่าอยากได้ประตูแบบ key card เว้ย ไอ้ผมก็เห็นแบบ เฮ้ยแม่งน่าสนใจดีแต่แบบ เคยเห็นเยอะแล้วนะฮะแบบเอา key card แบบไอ้เนี่ยที่เป็น item frame หมุนหมุนหมุนไปแล้วก็เปิดประตูมันก็ easy ไปว่ะ นี่ต้องแบบนี้ไปแบบ ใช้ใน survival จริงๆ นี่มันอย่างนี้เลย ผมทำมาเชื่อ survival โดยเฉพาะเลยเว้ยแบบบางคนแม่งไม่ค่อยเล่น adventure ไงนี่จัดไป survival mode อ่ะ อันนี้คือออกแบบโครงร่างมาแล้วนะครับ คือ ไอ้ไหนที่ไอ้ระบบไหนที่ผมคิดว่า มันสอนทำเกิน30นาทีเนี่ย ผมจะมาถามกันว่าอยากได้กันหรือเปล่า เหมือนไอ้ประตูที่ผ่านมาครับประตูน้ำฟุบๆอะไรของแม่งตึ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 งอะไรก็ว่าไปนะฮะ ผมก็จะถามกันว่าอยากได้กันหรือเปล่านะฮะก็แบบมาดูกันก่อนว่าระบบมันดีหรือเปล่า ถ้าไม่ดีก็ไม่ชอบกันก็ปล่อยผ่านครับ ไม่มีอะไรก็ทำเล่นๆถือว่าผมได้เคยทำแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าอยากได้กันก็จัดไปเหมือนเดิม <laughs> โอเคนะฮะ เรามาดูระบบของมันกันเลยดีกว่า ไอ้ส่วนประตูตรงเนี้ย ตรงที่ปิดลับๆอยู่เนี่ย จะเป็นประตูของ part 2ฮะเจ้าตรงโน้นอ่ะ ใครนี่ยังไม่เคยดูก็ไปดูซะนะครับ เพราะว่าผมอาจจะใช้ประตูนี้หลายๆ part เลยครับ เพราะว่าประตูมันดูดีนะครับ เป็น3x3นะ เอ้ย 3x2 ไม่เป็น 2x3 วะ 3x2 3x3 ก็ว่าไปดูเลยโอเคนะฮะ ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องใส่ key card นะครับ P insert key นะฮะ ตรงนี้จะเป็น hopper ดูดลงไปนะครับ มีหน้าไอ้คีย์ที่มองอยู่แม่งหลอนที่ผายเลย โอเคนะ แล้วก็สมมุติถ้าคุณใส่ key ผิดไปเนี่ย แม่งก็เด้ง key มาเลย wrong key ปิ้วโยนขึ้นมาเลยครับ ปึกตกมาไม่เอา <laughs> เหมือนเด้งนะเหมือนแบบอยู่คอนโดแล้วเสียบการ์ดไปแม่งการ์ดไม่รับอะปิ้งตกเลยนะฮะ แล้วในที่นี้ผมจะใช้ key เป็น redstone torch นะครับ เพราะว่ามันคลาสสิกดีนะฮะ แล้วก็อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ key แม่งเด้งมาหมดตรงนี้หมดนะฮะ โอเค เรามาสาธิตกันก่อนดีกว่าว่าถ้าใส่ผิดมันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ามันระบบมันอยู่ข้างนอก สมมติเราใส่ นี่แล้วกันเดินบอกเดินหน้าโง่เหมือนเดิมนะฮะเหมือนในนั่นอะ <laughs> โอเค ไป เราบอกว่าตรวจสอบแป๊บนึงนะครับว่ามันใช่ redstone torch หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ปิ้วโยน เหี้ยโยนขึ้นไปเลยสมมุติแบบ เฮ้ยถ้าท็อตเหมือนกันได้ไหมท็อตเหมือนกันก็ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าทดสอบปิ๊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 บ เหี้ยไม่ใช่โยนทิ้งโอ้โหโคตรเถื่อน มีเสียงนะปึกปึกมีโน้ตบุ๊กอยู่ข้างหลังครับคือ ถ้าไม่ใช่แม่งคืนเลยนะเว้ยเนี่ยวองคลีเนี่ยมีช่องให้เด้งอยู่เห็นไหม ผมทำ mark ไว้แล้วให้มันดูง่ายๆหน่อยแม่งทิ้งคืนเลยนะเว้ยไม่สนใจนะมีไฟติดเตือนด้วยปิ๊บปิ๊บ ถ้าแบบโน้ตบุ๊กมันมีเสียงปี๊บปี๊บนี่ผมเอานะเว้ยแบบแม่งเตือนแม่งมันดีฮะ สมมติถ้า key ถูกเป็นยังไงล่ะ ใส่ไป ปี๊บปี๊บ ตรวจสอบแป๊บนึงปี๊บ ตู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  ตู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  ปี๊บปี๊บตึงตึง เปิดแล้วนะฮะแต่นานหน่อย <laughs> แล้วก็ถามว่า key อยู่ไหน key ตรงนี้ครับนี่ จะสังเกตว่า ผมเดินเข้ามาแล้วเหยียบมันก็ปิดเราก็ไปหยิบ key คืนแค่นั้นแหละไม่มีอะไรครับ คือหลักการเนี่ยมันง่ายมากง่ายจนไม่รู้ว่าผมจะสอนนี้หรือเปล่าไอ้เหมือนไอ้ part 4กับ part 3ครับไอ้นั่นอะ ตรงเนี้ยฮะ คือมันง่ายเกินไปเว้ยแค่ เอา key ใส่เข้าไป แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย รอให้มันแบบตัวระบบแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็เปิดแล้วก็เหยียบแล้วก็มาเก็บถ้ามันไม่ปิดเราก็เหยียบอีกรอบอะไรก็ว่าไปนะฮะเนี่ย บางทีระบบมันก็จะรวนนิดนึงนะฮะแบบตะกี้ผมถูกแล้วแต่ผมไปเหยียบอีกรอบหนึ่งเลยมันใกล้กันเกินไปนะฮะ เนี่ยแล้วก็แบบใครอะ ตกแต่งอะไรก็ว่าไปฮะแบบพื้นที่มันโล่งใช่ไหมบางทีอะ แล้วก็ดอกไม้มาใส่อะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะฮะก็สวยแบบเหมือนบ้านนะฮะ โอเคนะครับเหมือนเดิมนะฮะ ไอที่สอนเกิน30นาทีผมเคยบอกแล้วใช่ไหมตอนต้นคลิปแบบว่า ถ้าถามก่อนว่าอยากได้กันหรือเปล่า เหมือนเดิมครับ อยากได้คอมเมนต์ฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหาอะไรกดให้หมดเลย เดี๋ยว ใครอยากได้เยอะจัดกันเหมือนเดิมเหมือนในประตูนะประตูมันไม่มีอะไรเลย <laughs> พอคุณแบบดูเบื้องหลังเอ้าเฮียทำอีกก็ได้เหรอ งงดีง่ายดี อันนี้ก็เหมือนกันฮะมันง่ายดีแต่ว่าทำยังไงให้มัน ใช้ได้นั่นแหละ โอเคนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าฮะหวังว่า จะอยากได้กันนะครับเพราะว่าผมก็ทำนานเหมือนกันนะให้ key card เนี่ย แต่แน่นอนแล้วว่ามีคนอยากได้หนึ่งคนแน่นอนเพราะว่าผมเอาคอมเมนต์เขามานะครับว่าต้องอยากได้อันนี้กัน โอเคฮะก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ จัดไปครับ หวังว่า part หน้าเราจะได้เจอกันกับการสร้างประตูแบบนี้นะฮะ